นิทานเรื่องคุณค่าตัวเอง นักบวชผู้หนึ่ง หลังเสร็จจากศึกษาพระธรรมและปฏิบัติตน เขามักจะถามอาจารย์ทุกๆวัน ว่าตอนนี้คุณค่าในตัวเขามีมากขึ้นหรือยัง พระอาจารย์ได้แต่นิ่งเฉยไม่ตอบอะไร ผู้เป็นศิษย์ก็ทำเช่นนั้นทุกวัน จนกระทั่งวันหนึ่ง เมื่อเขาถามคำถามเดิมกับอาจารย์อีก อาจารย์ยื่นก้อนหินให้ก้อนหนึ่ง แล้วเอ่ยขึ้นว่า เจ้าจงเอาก้อนหินก้อนนี้ไปขาย ก้อนหินธรรมดาเช่นนี้จะขายได้อย่างไร ลูกศิษย์ย้อนถาม พระอาจารย์พูดต่อไปว่า เจ้าจงนำก้อนหินนี้เข้าไปขายในตลาด แต่เจ้าไม่ต้องตั้งราคา ให้คนซื้อตีราคาเอง แต่เจ้าอย่าขาย พลบค่ำให้กลับมาหาอาจารย์ ผู้เป็นศิษย์นำก้อนหินเข้าไปในตลาด แล้วก็ประกาศขาย สักพัก ชายผู้หนึ่งมาขอซื้อก้อนหิน เพื่อเอาไปทำเป็นที่ทับกระดาษ เพราะเห็นว่าก้อนหินมีน้ำหนักมาก แล้วก็มีคนเข้ามาขอซื้อก้อนหินอีกมาก ในราคาและเหตุผลที่แตกต่างกันไป พลบค่ำนักบวชหนุ่มก็กลับไปหาผู้เป็นอาจารย์ พรุ่งนี้เจ้าจงเอาก้อนหินก้อนนี้เข้าไปขายในตลาดทอง ผู้เป็นอาจารย์พูดขึ้นมา รุ่งขึ้นนักบวชหนุ่มก็แปลกใจ ที่พ่อค้าทองตีราคาก้อนหินเป็นเรือนหมื่น เพราะพ่อค้าทองรู้ว่าในก้อนหินมีผงทองผสมอยู่ นักบวชหนุ่มรีบกลับไปหาพระอาจารย์ เพราะคิดว่าหากก้อนหินธรรมดาธรรมดาขายได้ราคามากขนาดนี้ พระอาจารย์น่าจะขาย แต่ก็ต้องแปลกใจที่พระอาจารย์กลับไม่ขาย ซ้ำยังให้เอาก้อนหินก้อนเดิมไปขายที่ตลาดเพชรในวันรุ่งขึ้น ซึ่งสร้างความประหลาดใจให้แก่นักบวชหนุ่มมากขึ้นไปอีก เพราะพ่อค้าเพชรตีราคาก้อนหินที่เขาคิดว่าเป็นเพียงก้อนหินธรรมดาธรรมดาถึงหนึ่งแสน เมื่อพ่อค้าเพชรเห็นว่านักบวชไม่คิดที่จะขาย จึงได้ถามว่า แล้วท่านต้องการจะขายก้อนหินนี้ในราคาเท่าไหร่ นักบวชจึงกลับไปหาพระอาจารย์ เพราะอยากจะรู้ว่าพระอาจารย์จะตีราคาก้อนหินนี้ในราคาเท่าไหร่ แล้วถ้าเป็นเจ้าจะตีราคาก้อนหินนี้เท่าไหร่ พระอาจารย์ย้อนถามผู้เป็นศิษย์ ไม่ทราบขอรับ ผู้เป็นศิษย์ตอบ นั่นเป็นเพราะเจ้าไม่รู้ว่ามีอะไรซุกซ่อนอยู่ในก้อนหินนั้นบ้าง เจ้าจึงตีราคาไม่ได้ ก็เช่นเดียวกับเจ้าที่ไม่มีใครรู้ว่าเจ้ามีความสามารถใดซ่อนอยู่ภายในตัวเจ้าบ้าง ก็ย่อมไม่สามารถตีคุณค่าตัวเจ้าได้ ผู้ที่จะรู้คุณค่าของเจ้าดีที่สุด ก็คือตัวเจ้าไม่ใช่ผู้อื่น แง่คิดจากนิทาน คนเรามักต้องการให้เป็นที่ยอมรับในสังคม ซึ่งไม่ใช่เรื่องที่ผิดแต่อย่างใด แต่หากคาดหวังมากจนเกินไป ก็จะกลายเป็นว่าไปยึดติด สุดท้ายก็ขาดความเป็นตัวของตัวเองไปในที่สุด เหมือนนักบวชที่ต้องการรู้ว่าคนรอบข้างตีค่าตนเองในระดับใด จนต้องถามพระอาจารย์ทุกเมื่อเชื่อวัน แต่ในความเป็นจริงแล้ว ไม่มีใครจะรู้คุณค่าของเราดี เท่ากับตัวเราเอง เพราะเราย่อมรู้ดีที่สุดว่าตัวเองมีดีหรือไม่มีดีอย่างไร ก็เหมือนกับก้อนหินที่มีเพชรอยู่ภายใน ถ้ามองแค่ภายนอก ก็คงไม่มีใครเห็นค่า แล้วถ้าท่านเป็นก้อนหิน ท่านจะคิดว่าตนเองไม่มีค่าไปเลยหรือไม่ คนเราต้องรู้คุณค่าด้วยตัวเอง จึงจะแสดงคุณค่าให้ผู้อื่นเห็นได้ และจงอย่าเอาแต่รอว่าจะมีใครมาเห็นคุณค่าของตน แต่จงรู้จักแสดงคุณค่าของตนเองให้ผู้อื่นเห็น